ว่าแต่ของหาดีบ่แม่นเด้อจ้ะ <laughs> ผู้มาที่หลังก็ได้คือกันโอ้ยหมดหมด ลุ้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ดอกงามๆคือเก่า อันนี้ตูนๆว่าแม่นแท้นะ <laughs> ดอกงามเลยเนาะจ้ะ ว่าตัวใบใหม่ตูนขึ้นมาเนาะ เอ้ยปกไว้แบบนี้มันจะเกิดดี <laughs> ดอกนี่บางนี้พี่
สวัสดีจ้า พ้อกันแม่นาอีกเนาะจ้า ในช่วงสายๆของวันที่ 3 สิงหาคม พ.ศ. 2567เนาะจ้ะ พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าจ้ะ แต่ว่าเปลี่ยนหมายเปลี่ยนพิกัดในวันนี้ <laughs> พิกัดบ้านหนองแปก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเด้อจ้ะ เบิ่งสะพานที่แม่นาจะข้ามไปเก็บเห็ดเนาะ เพิ่นเอิ้นสะพานลิงดอง ลิงดอง <laughs> นี่ก็เป็นลำห้วยน้ำเมิดเนาะจ้ะ สิตกลำโดมหน่อยล่ะ ไหลลงไปทางบุณฑริก แต่จังสิตกเขื่อนสิรินธรพุ้นเด้อจ้ะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ทางไปหาเห็ด รถใหญ่ผ่านบ่ได้เลยจ้ะ มีแต่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านเนาะ จอดไว้ฝั่งทางพุ้น คันสิมาก็จอดพุ้น ย่างเอาเนาะจ้ะ ก็บ่ไกล จอด รถใหญ่มาได้ทางนั้นอยู่ บาดนี้ก็จอดไว้ ก็ย่างข้ามมา น้อยเดียวก็ได้เก็บจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง อ้าว มาลุ้นมาตามแม่นาเบิ่งมื้อนี้ ว่าสิหมานคือมื้อวานบ่เนาะ เปลี่ยนหมายล่ะ ตามแม่นามาเลยจ้า
สองดอกมาจ้ะ สองดอกสองตูมแบบงาม ตูมนิดหน่อยนี่กำลังเด้อนี่ <laughs> เจ้าของเพิ่นนะ โอ้ย ติดขี้ดิน โอ้ เกือบขาด สองตูมเลยจ้ะ ดอกนี่ นี่ใหญ่อยู่นะจ๊ะ สามดอกอย่างกัน จะดอกนี่แหวกแน่เนาะ ดอกนี้ย่างจ้ะย่าง ดอกนี้ก็ย่างบ่แวก สามดอกนี่จ้ะแบบงามเลย ห่มได้ที่เพิ่นบ่เขาก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่คือ ที่เพิ่นบ่เขาก่อนก็พอได้อยู่เนาะจ้ะโอ้ยกินขา กินขาหมดเบิด อ้าวพอดีเราบ่ได้ตัดเนาะ มันก็เยอะโอ้ย น้องกินจ้ะแน่เนาะ คอยเก็บคอยเลี้ยงไปนี่ล่ะเกิดแต่เฮ็ดแนวเดียว มาที่หลังเพิ่นก็เฮาแนมเบิ่งดีๆเอาเนาะ เฮาแนมเบิ่งดีๆเอาบ่ต้องหาเร็ว ก็พอได้อยู่เด้อจ้ะ โอ้ย โอ้ยลังสวดเบิ่งนึงพุ่นน่ะบ่งาม ขาดเลยฝวดเลย นี่ คอยหาเก็บหาเลี้ยงบ่เนาะจ้ะ งามๆว่าแต่ของหาดีบ่แม่นเด้อจ้ะ ผู้มาที่หลังก็ได้คือกันโอ้ยหมดหมด ลุ้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ดอกงามๆคือเก่า อันนี้ตูนๆว่าแม่นแท้นะ ดอกงามเลยเนาะจ้ะ ว่าตัวใบใหม่ตูนขึ้นมาเนาะ เอ้ยปกไว้แบบนี้มันจะเกิดดี ดอกนี่บางนี้พี่ ดอกนี้ดีพี่โอ้ เจ้าของเพิ่นกินเกือบเบิดพุ่นนะ กินเบิดครึ่งหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้ อยู่หกหลาย อ้าวเหลือครึ่งหนึ่งให้ซะเด้อ ที่เจ้าของเพิ่น โอ้กือนะจ๊ะ ตัวน้อยๆนึงคือสิอิ่มแล้วล่ะเบิดครึ่งหนึ่งพุ่นดอกบางใหญ่หนึ่ง แนมเห็นแดงจึงคืงอยู่ เปลี่ยนปานนี่บ่เอาก็ต้องเอา เฮ็ดแดงบางเด้อจ้ะ เพิ่นเริ่มออกแล้วเนาะ เฮ็ดดินเฮ็ดแดงสุดท้ายเบิ่งจักสองสามดอกพอได้หัวเพิ่นออกเนาะจ้ะดอกน้อยก็มีเด้อ ออกใหม่เด้อจ้ะ มองเพิ่นเสด็จน้ำเด้อจ้ะ เฮ็ดดินเฮ็ดแดง เฮ็ดหงอกคันบ่ทันเห็นเนาะ กระดอกหนึง มื้อนี้ก็เป็นสีขึมๆเนาะสีมาบ่เนาะฝน ฝนสิมาอีกบ่นี่ หยาดมาอีกอยู่ฝนนี่ ขึมปาน โอ้ย แดดบ่ทันพออาทิตย์ แต่แดดสองสามมื้อสิตกอีกแล้วบ่บางทีละเมิดคักขนาด เฮ็ดกำลังสิออกอย่าตกมาเด้อ อีกดอกหนึ่ง แบบงามๆคือเก่า <laughs> ตุ่มๆงามๆเนาะจ้ะ ปกหมอง เมียนไปแม่มองเจ้าของเก็บ <laughs> เก็บแล้วเมียนด้วย <laughs> อ๋อ เจียนแบบงามเนาะ สภาพนี่แม่นเห็ดอยู่บ่ มึงเนี่ย ดอกน้อยๆสามารถกินได้เกือบเบิด <laughs> โอ้ย อะ บ่เอาดอกเห็ดเสื้อ โอ้ <laughs> จะเป็นแบบใดเนาะเห็ดห่มนี่ โอ้ มีคนเขาวะ เอาแต่ซ้ำเอาได้ ฉันว่าดอกนี่ก็มาเทียบไปแล้วได้นี่เจ้าของเพิ่นมาเทียบไปแล้วนี่ <laughs> ก็ย้อนเพิ่นดอก ผีเบิดเนาะ อ้าขนไตงอมๆมาอ้าว แรงจริงคือ ในเหงาใหม่พี่ แหวกวากคือเก่า <laughs> ดอกบานมาไงจะแหวกวากคือเก่า ดอกงามๆอีกแล้วจ้า ใบใหม่เทินกันขึ้นแบบนี้ หันว่าตัวนี่ <laughs> พี่สังเกตเนี่ยต้องเป็นเพิ่นหมดตัว มา เก็บไว้อีกพกไว้อีก เกิดมาอีกเนาะ เห็ด แดงนะเลาะน้ำทางมีพอได้เก็บอยู่เลยจ้ะกำลังออกใหม่เนาะ น้ำทางขี่รถมาพอเขาได้เก็บให้เบิ่ง สองสามดอกม่วนบริทายก็มีเลยจ้ะ ดอกนี่ งามๆ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง <laughs> อ้าว บวกครึ่งหนึ่ง เห่าครึ่งหนึ่งเห็ดเผิงขาไหลงามคักแต่ อยู่ข้างทางพอดี นึกว่าสิบ่พอเห็ดเผิงเลยเด้อมัน โอ้ย ดอกหน่อยเพิ่นยังมีอยู่ตัวนี้ สามดอกสี่ดอก เฮ้ยสี่ดอกนี่ก็แกงอิ่ม แกงดอกให้มันงาม มีเกือบแบ่งครึ่งอีก <laughs> แค่แน่บ่แบ่งครึ่งปานใดเนาะ <laughs> โอ้ตัวนี้เจะฟ้าของเพิ่นเอาเกือบเบิด อ้าวจงไว้ให้กินมือไม้สัตว์ <laughs> บอกให้งามๆก็แบ่งครึ่งอีกเลย <laughs> เอ้ยขา แบ่งครึ่งคือเก่าเด้อจ้ะตัว <laughs> มีแต่ดอกตูมใหญ่ๆงามๆมันมีแต่ดอก แบ่งครึ่ง <laughs> ตัวนี้เต็มอยู่เนาะ เพิ่นบ่ทันมาเพาะ ก็บ่เต็มปานใดดอก ที่แหวกๆแหน่จักหน่อยอยู่ <laughs> โอ้ที่อยู่ไหนแท้ ดอกแหวกดอกบ่เละแหวกนะเนาะ ดอกนี่ก็งามๆอยู่เลย ดอกนี้ อุ้ยโอ้ยดอกเดียวเลยสองดอก สองดอกเหลือดอกละครึ่ง <laughs> โอ้ย เหลือดอกละครึ่งเด้อจ้ะ
เอาละเนาะได้เวลาลาพี่ลาน้องเนาะจ้า มาสรุปยอดหมานของแม่นาเลยว่าได้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะจ้า เปลี่ยนไม้มาทางมันต้องแปลกเป็นจังได อลังการคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก่อแดง แกงหวานๆจ้ะ หลักๆเขาเป็นเฮ็ดก่อแดงเด้อจ้ะ เฮ็ดผึ่งขาลายแม่นาก็ได้3-4ดอกเนาะจ้ะ เฮ็ดดินเฮ็ดแดงเฮ็ดนอกคีบเฮาที่เก็บ ทายแหน่บ่ทายแหน่ กระทั่งลุ่มพุ่นเนาะจ้ะเอาของแดงๆงามๆมาอวดมาอ้างพ่อแม่พี่น้องนี่ละ <laughs> ไก่งามพอคนคนงามพอแต่งคนละเนาะจ้ะ ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาละเนาะได้เวลาลาพี่ลาน้องเนาะจ้ามาสรุปยอด แต่ยอดนั้นของแม่นะเบิ่งวันนี้สิหมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะจ้ะ หลักๆของเฮาเป็นเห็ดก่อแดงเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดก่อแดงแกงหวานจ้า เห็ดผึ่งแดงเห็ดผึ่ง หยังกับว่อนผอพ่อแม่พี่น้องพอเห็ดผึ่ง จำพวกเห็ดผึ่งแม่นาพอเห็ดผึ่งขาลาย4-5ดอกเนาะจ้ะ วันเห็ดดินเห็ดแดง ก็เกิดพ่อได้เก็บอยู่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องทางลุมพุ่นละ เห็ดหนอกคลิปของแม่นาก็มีเด้อจ้ะดอกทายดอกบัวทายเนาะจ้ะ หลักๆแม่นา ก็เห็ดก่อแดงเนาะจ้ะ ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหายาก ฝนบ่ตกมานี่3-4 มื้อนะแม่นาคิดว่าสิ เห็ดละโงกสิออกก็บ่ทันได้เห็นอยู่พ่อแม่พี่น้องเห็นแต่เห็ดจำพวกนี่ล่ะเห็ดกอเพิ่นสิยุ่มกว่าหมู่เนาะ หาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่นะในเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจกันเข้ามาในเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แม่นะก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนคือเก่าเด้อจ้ะ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องเนาะจ้าพอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า